ราพันเซลกำลังจะกลายเป็นแม่คนแล้ว คุณทำเปลเด็ก busy board และชั้นวางของเล่นให้ลูกน้อยได้ยังไง มาดูในวิดีโอใหม่ของเรากัน ราพันเซลผู้น่าสงสาร ใบหน้าเธอสกปรก และผมก็ยุ่งเหยิงไปหมด พวกเราต้องช่วยเธอแล้ว มาแก้ผมตุ๊กตากัน หวีมัน เลือกชุดที่เข้ากัน สวมรองเท้าแตะเก๋ๆ แบ่งผมออกเป็น3 ซีก ผมของเธอพร้อมแล้ว ฉันรักดอกไม้ สีชมพูและม่วงคือสีโปรดของฉันเลย ตัดดอกไม้ประดับออก เอามาวางทับรอยสีบนหน้าผากตุ๊กตา ติดดอกไม้และบังรอยสีด้วยกลีบดอกไม้ ตกแต่งผมเปียด้วยดอกกุหลาบพลาสติก เลือกดอกไม้ที่มีหลายแบบและหลากสี ทำพวงมาลัย เติมดอกไม้ไปอีกเยอะๆ ผมของฉัน perfect เลย แถมเปียของฉันก็อย่างกับช่อดอกไม้แน่ รู้สึกวิเศษไปเลย พวกเราต้องทำชุดเดรสแล้ว ร่างมันบนผืนผ้าขาว ตัดออกมา เย็บชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน พลิกด้านในออกด้านนอก ชุดเดรสธรรมดาพร้อมแล้ว มาเติมผ้าบางกัน ตัดออกมา เย็บมัน เติมผ้าบางชั้นที่2ติดเข้ากับเอว เติมสายรัดไป ทำเป็นเข็มขัด ชุดของฉันดูวิเศษไปเลย ชอบจังเลยล่ะ เด็กน้อยต้องการผ้าอ้อม ทำมันจากสติกเกอร์ริบบิ้นกัน วาดรูสำหรับใส่ขา ตัด ทำให้สั้นลง เอาเทปกาวออก แปะติดผ้าอ้อม แปะเทปข้างๆ ลูกจ๋า นี่ไงผ้าอ้อมผืนใหม่ ทีนี้ก็รู้สึกสบายและนอนหลับได้แล้วนะ เอากระดาษโฟมสีม่วงมา ใช้กระดาษโฟมแบบมีลายและแบบธรรมดา เลือกสติกเกอร์แวววาวรูปก้อนเมฆ ติดมันเข้ากับแผ่นกระดาษโฟม ร่างด้วยปากกา marker และวาดก้อนเมฆก้อนใหญ่กว่า ตัดออก ตัดก้อนเมฆจากกระดาษโฟมลายไปตามรอยร่าง แปะมันลงไป เหลือสติกเกอร์ไว้ ตัดที่รางท่อให้สั้นลง ติดลงไปบนก้อนเมฆเป็นแนวโค้ง ร้อยลูกปัดหลายๆแบบด้วยเชือก ทีนี้เราก็ได้ที่เขย่ารูปหยดน้ำแล้ว มัดที่เขย่าเข้ากับแนวโค้ง เติมที่เขย่าห้อยได้อื่นๆ ติดมันเข้ากับแนวโค้ง บ่อรองคลานหน้าตาเหมือนเมฆลอยได้เลย ลูกของฉันสามารถเล่นกับที่เขย่าแวววาวพวกนี้ได้ทั้งวัน มาทำห่วงซ้อนกัน ติดลูกปัดรูปดาวบนปลายไม้จิ้มฟัน เติมลูกปัดหลายขนาด เอาส่วนเกินออกไป ติดกาวร้อน ถือไม้จิ้มฟันขึ้น เอาดาวเล็กๆออกจากด้านบน เติมลูกปัดขนาดใหญ่สุดถึงเล็กสุด ห่วงซ้อนพร้อมเล่นแล้ว ลูกของฉันรอเล่นมันแทบไม่ไหวแน่ เอากล่องใส่ซอส3ช่องมา ตัดอีก2ช่องออก เอาเทปปิดออกจากแผ่นกระดาษโฟมกากเพชร แปะด้านนอกของกล่องที่ใส่ของที่ใหญ่กว่า ทำรอยตัด แปะด้านข้าง กรอบเปลเด็กพร้อมแล้ว เอาถุงเท้ามา ใส่มันลงไปในกรอบเตียง ตัดด้านบนออก คลุมด้านล่าง ยืดลวดยืดหยุ่นให้ตรง วัดความยาวที่ต้องการ ดัดตรงปลายและรอบๆมัน ติดกาวร้อนข้างๆของเปล ติดลวดเพื่อสร้างขาตั้งที่มั่นคง ติดกล่องเล็กๆด้านล่าง เลือกริบบิ้นสีเข้ากัน มาคลุมตรงมุมของกล่องใส่ของ ติดริบบิ้นพู่ข้างๆ ระบายป้ายที่เขียนว่า Princess ด้วยสีอะคริลิกสีขาว เติมกากเพชรน้ำ เอาของใช้สำหรับเด็กไว้ในกล่องด้านล่าง ผ้าอ้อม ทิชชู่เปียก หนังสือ และขวดนม ลูกน้อยต้องการของเล่นโปรดของเธอ เปลสำหรับเจ้าหญิงน้อยก็พร้อมแล้ว ได้เวลาไปนอนแล้ว ฝันดีนะจ๊ะ ลูกจ๋า เลือกพลอยปลอม แปะเทปกาวสองหน้าบนพลอยปลอม1เม็ด ดึงเทปปิดออก เพิ่มพลอยปลอมอีกเม็ด เป็นขวดที่แวววาวอะไรอย่างนี้ ลูกน้อยเล่นจนเหนื่อยแล้ว ได้เวลางีบสักหน่อย ไปนอนซะนะลูกน้อย เดี๋ยวเอาขวดนมมาให้ ทีนี้ก็กินอิ่มและพร้อมงีบแล้วล่ะ ตัดริบบิ้นซาติน เผาตรงปลายด้วยไฟแช็ก ดึงด้ายออกและแก้สายริบบิ้น ติดกาวร้อนด้านหลังศีรษะเด็กน้อย ติดริบบิ้น แปะเส้นด้ายไปตามไรผม แบ่งผม ลูกฉันคือฉันตัวเล็กๆ ผมเธอก็ยาวเหมือนกัน ขอหวีหน่อยสิ แล้วฉันจะถักเปียและตกแต่งผมของเธอด้วยมงกุฎล่ะ ดัดลวดยืดหยุ่นเป็นรูปวงกลม ตัดออก พับผ้าซีทรู เย็บมัน ทำให้แน่น สอดลวดผ่านตรงมุม พวกเราทำกระโจมได้แล้ว บังรอยเย็บด้วยริบบิ้นปักเลื่อม ติดริบบิ้นไปข้างๆ กระโจมพร้อมที่จะปกป้องเจ้าหญิงของเราแล้ว กระโจมแสนสบายอันนี้จะช่วยปกป้องดวงตาของลูกน้อยจากแสงไฟ ฝันหวานจ้ะ เอาบอร์ดเข้าเล่มหนังสือมา ร่างรูป ตัดออก ระบายด้วยสีอะคริลิกเฉดเมทัลลิก โดยใช้ลูกกลิ้ง ดูบอร์ดแวววาวอันนี้สิ เอาลูกปัดตัวอักษรมา ตัดลวดให้เท่ากัน ร้อยลูกปัดไป ทำเป็นคำว่า mood จากตัวอักษรและหัวใจ ติดลวดกับบอร์ด ติดกาวกระดาษที่พับ เติมลูกปัดลายใบไม้เข้ากับโซ่บางๆ ตัดโซ่ให้สั้นลง เติมดอกไม้พลาสติก เติมริบบิ้นปักเลื่อม ตัดริบบิ้นด้วยพลอยปลอม ติดมันเข้ากับบอร์ด เราทำ busy board ให้เจ้าหญิงได้แล้ว เด็กน้อยชอบเล่นกับ busy board ของเธอ เธอสร้างคำได้ พลิกหน้ากระดาษได้ เล่นกับลูกปัดก็ได้ เด็กน้อยจะต้องฝึกฝนทักษะการเคลื่อนไหวของเธอให้ดี พวกเรามีดอกไม้สีสดใสเยอะแยะเลย เลือกอันนี้กันดีกว่า วางดอกไม้ในฝาขวดแชมพู ติดมันด้วยกาวร้อน ริบบิ้นอันนี้ดูเหมือนสายเถาวัลย์สวยๆ เติมกาวร้อนข้างๆ ติดด้วยริบบิ้น ตัดที่ยาวเกินมาออก มานั่งน้อยๆ น่ารักจัง มีบางอย่างขาดไป ตกแต่งริบบิ้นด้วยดอกไม้พลาสติก ดีกว่าเดิมเยอะเลย ฉันชอบจังเลย มานั่งดอกไม้เป็นของตกแต่งที่เหมาะกับเนอร์เซอรี่มากเลยล่ะ มีทุกอย่างที่ลูกของฉันชอบเลย ดูพู่พวกนี้สิ เลือกสีที่ใช่ ติดกาวลงไป ติดพู่เข้าด้วยกัน พวกเราทำหมอนเล็กๆ น่ารักได้แล้ว เอากระดาษโฟมหลากสีมา ร่างรูปลงบนแผ่นกระดาษโฟม ตัดตรงมุมให้มน ตัดเหมือนกันออกมา2 ชิ้น ติดด้านข้างๆ เราทำกรอบกระเป๋าได้แล้ว กดลงไป ติดมันเข้ากับส่วนหลัก เติมห่วง ทำตะขอเกี่ยวเล็กๆ ติดกระเป๋าข้างๆ เอาโซ่ตกแต่งมาทำเป็นสายกระเป๋า ติดกาวร้อนเข้าข้างๆ ติดโซ่ให้แน่น ตกแต่งกระเป๋าด้วยดอกไม้ ฉันเอาของจำเป็นทุกอย่างใส่ในกระเป๋าได้แล้ว ผ้าอ้อม ขวดนม และของเล่น ฉันจะเพิ่มดอกไม้ด้วย แค่นี้ก็พร้อมไปแล้ว อยากได้ขวดนมไหมจ๊ะลูกจ๋า เอานี่เลย กระเป๋าใบนี้เหมาะกับเอาไปปิกนิกด้วย ฉันสามารถเอาขนมและของเล่นไปให้ลูกน้อยได้ด้วย ถอดฝาลิปสติกออกมา ติดเทปกาวสองหน้าบนแผ่นกระดาษโฟม ติดทับฝา ตัดส่วนดำออก ตัดครึ่งวงกลมออกมาจากกระดาษโฟมกากเพชร วาดวงกลมด้วยวงเวียน ตัดจนถึงตรงกลาง ต่อมันด้วยกัน เราทำโคนแบนได้แล้ว เติมโคนที่สูงกว่าด้านบน เติมชิ้นดำๆเป็นหน้าต่าง เลือกพินที่มีหัวกลม เอาเข็มออก ติดหัวพินบนด้านบนหลังคา ทีนี้คุณก็ได้หอคอยเล็กๆแล้ว ร่างรูปบนแผ่นกระดาษแข็ง ตัดมุมให้มน ทำเป็นรูปเรือ ตัดออกมา เอาแถบกระดาษแข็งมา ตัดมัน เอาแผ่นไม้มา ทากาวร้อนบนกระดาษแข็ง ติดเข้ากับแผ่นไม้ ตัดออกมา ติดแถบกระดาษแข็งเข้ากับแผ่นไม้ เชื่อมส่วนหลักเข้ากับด้านข้าง ตกแต่งด้านในและด้านนอกด้วยแผ่นไม้ ระบายทับตรงรอยต่อ ทากาวร้อนเข้ากับแถบกระดาษแข็ง ทำเป็นรูปชั้นวางของ เติมโลหะตกแต่งบนมุมด้านบนสุดของเรือ และมุมด้านล่างสุดด้วย มาใส่ของเล่นกันเถอะ ลูกน้อยจะได้เลือกของเล่นโปรดของเธอ ออกมาเล่น และเอาเก็บเข้าที่เดิมได้ด้วยตัวเอง เป็นห้องที่เหมาะกับเจ้าหญิงน้อยอะไรอย่างนี้ มีทุกอย่างที่เธอต้องการเลย เธอเล่นที่นี่ก็ได้ พักผ่อนก็ได้ มีหมอนนุ่มๆให้นอนงีบด้วย แม่จะเล่านิทานเกี่ยวกับเจ้าหญิงที่อาศัยในหอคอยสูง ผู้รอคอยเจ้าชายของเธอให้ฟังนะ คุณสนุกกับอะไรที่สุดหรอ เปียของราพันเซล แผ่นรองคลาน หรือม้านั่งดอกไม้ล่ะ กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกด noti จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา